ผมยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนพรรคภูมิใจไทยครับท่านประธานครับวันนี้ผมขออภิปรายในวาระสองของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในมาตรา สิบห้า สัดส่วนของกระทรวงคมนาคมที่ท่านณัชนนท์บอกว่าเป็นกระทรวงเศรษฐีครับเนื่องจากประเด็นที่ผมจะอภิปรายผมได้รับทราบรับรู้จากกรณีในช่วงที่เกิดปัญหารบกันระหว่างชายแดนของไทยกัมพูชาโดยเฉพาะพี่น้องภาคการเกษตรได้รับผลกระทบจากการใช้โดรนบินเพื่อการเกษตรครับไม่ใช่แค่เพียง สี่ จังหวัดที่มีปัญหาชายแดนการที่ไม่ให้ใช้โดรนบินในภาคการเกษตรซึ่งไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดกาญจนบุรีครับแต่เป็นผลกระทบของเกษตรกรไทยที่ใช้โดรนทั้งประเทศครับปัจจุบันครับเกษตรกรไทยนั้นกำลังเผชิญหน้ากับต้นทุนการผลิตที่สูงและมีรายได้หรือว่าผลผลิตที่ต่ำครับผมจึงขอเป็นตัวแทนครับว่าวันนี้เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับกระทรวงคมนาคมครับ เพราะว่าโดรนคือเครื่องมือที่จะทำให้ช่วยลดต้นทุนของการผลิตได้กับพี่น้องเกษตรกรและถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับกระทรวงคมนาคมเกี่ยวครับเพราะกระทรวงคมนาคมเป็นผู้กำกับดูแลและอนุญาตการนำโดรนบินนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เกิดสงครามครับได้สั่งระงับอันนี้เกษตรกรเข้าใจครับแต่สิ่งที่ผมได้รับทราบเกษตรกรมีปัญหากับส่วนราชการกับการใช้โดรนทั้งๆที่เป็นสิ่งที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิตของเขานั่นก็เพราะว่าโดรนนั้นเนี่ยสามารถลดต้นทุนของเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงงานยังจะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้ปุ๋ยยาถึง ยี่สิบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและที่สำคัญเร็วกว่าการใช้แรงงานคนครับแต่ปัจจุบันปัญหาที่เกิดกระทรวงคมนาคมไม่ได้ให้ความสำคัญกับการใช้โดรนในทางเกษตรไม่เคยให้การสนับสนุนในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการฝึกทักษะของการใช้เทคโนโลยีกับเกษตรกรยุคใหม่พี่น้องชาวเกษตรกรการขออนุญาตนั้นต้องขอเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่า ซี เอ เอ ถามหน่อยครับท่านว่าถ้าเกษตรกรตาสีตาสาหรือผู้ที่กำลังฝึกโดรนบินและเป็นเกษตรกรไม่มีความรู้เรื่องของการที่จะเข้าสู่ระบบเขาจะทำได้อย่างไรเขาจะต้องตกเป็นจำเลยในเรื่องของกฎหมายสองครับถ้าเกิดขอผู้ที่รับจ้างขออนุญาตแล้ว เขาใช้เวลา เจ็ด วันถึง สิบห้า วัน กว่าระบบจะตอบ คำโบราณเขาบอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ กว่าเกษตรกรจะได้รับอนุญาตจากการบินโดรนเพื่อที่ให้ปุ๋ยให้ยาลดต้นทุนทางการเกษตรครับ บางทีไร่นาเขาพืชผลเขาอาจจะเหี่ยวอาจจะตายไปแล้วก็ได้ครับ วันนี้ผมจะฝากถึงแนวทางว่าให้กระทรวงคมนาคมได้พิจารณาดังนี้ครับ หนึ่ง ขอให้จัดตั้งระบบ One Stop One Service สำหรับการขออนุญาตโดรนเพื่อการเกษตร ให้เกษตรกรติดต่อได้ที่เดียวครับ และได้รับคำตอบอย่าเกิน สาม วัน สอง ขอให้สนับสนุนงบประมาณจัดอบรมและออกใบอนุญาตบังคับโดรนนะครับ ให้แก่เกษตรกรโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย สาม ครับ ขอบูรณาการฐานข้อมูลระหว่างกพท กสทช และกรมวิชาการเกษตร เพื่อจะลดการยื่นเอกสารที่ซ้ำซ้อน สี่ ครับ ขอสนับสนุนประกันภัยโดรนสำหรับเกษตรกรรายย่อย โดยผ่านกองทุนของภาครัฐครับ หวังว่าในกระทรวงคมนาคมนะครับ จะนำไปพิจารณา เพราะผมไม่อยากให้เกษตรกรนั้นมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นและตกเป็นจำเลย เพราะในสิ่งที่ปฏิบัติอาจจะไม่รู้และเข้าไม่ถึงนะครับ ท้ายที่สุดนี้ท่านประธานครับ ผมเองขออนุญาตตัดลดงบประมาณในส่วนที่ผมได้นำเสนอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะขอให้ฟังเสียงของพี่น้องประชาชน เช่น เอ่อขอไฟแดงบริเวณถนนสาย สามสองสาม ทางเข้าวัดดงศักดิ์ ผมพูดมานานยังไม่เห็นทำสักที ไฟที่ดับแล้วดับอีก ถนนเส้นสีสะท้อนแสงเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุ พูดแล้วพูดอีก พวกเราพูดกันอยู่ตลอด ท่านยังไม่ทำ เพราะฉะนั้นผมจึงขอตัดลดงบประมาณเพื่อที่จะเอามาทำในสิ่งที่ควรทำนะครับ ขอตัดลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้เอามาสนับสนุนในภาคของการเกษตรที่เกี่ยวกับคมนาคมและเป็นหัวใจของคนไทยทั้งประเทศคือเกษตรกรไทยครับ ขอบพระคุณครับ